เวลาเวลาที่คุณคบกับคนที่มีวิสัยทัศน์นะ คุณก็จะเหมือนกับโชคดีอะนะคะ ความโชคดีนะคะ การที่เราจะได้ใครที่มีวิสัยทัศน์ มี vision มีอะไรที่ตรงใจกับเรา เราก็ต้องเลือก ได้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชายที่มาดูได้อยู่ตอนนี้หรือเป็นพี่ผู้หญิง คู่ชีวิตนะคะ ไม่ใช่สิ่งที่คุณไปตามหา แต่คู่ชีวิตคือโมเลกุลการสร้างของคุณ เวลาที่คุณสร้างนะคะ ระบบประมวลผลที่ทรงพลังที่เป็นฮาร์ดดิสก์ของในสมองของเราจะไป random แล้วคนคนนั้นจะเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็ต้องเลือกด้วย และก็ต้องมี standard ให้กับตัวเอง คนที่จะเข้ามาในชีวิตคือ partner คือคู่หูคู่ซี้คือคนที่จะผลักดันเวอร์ชั่นที่มันดีที่สุดของกันและกันออกมา ไม่ใช่แค่คู่ชีวิตที่ธรรมดา คืออันนี้มันเป็นเป้าประสงค์ของลิด้วยนะคะ แต่ใครจะมีเป้าหมายอะไร มันก็ต้องมี standard นั่นแหละ แต่ standard ของลิคือคนที่จะเข้ามาในชีวิต คนที่จะคบด้วย คือคนที่มีวิสัยทัศน์เดียวกันคือทำอะไรเพื่อโลกใบนี้ สังคมโซเชียลของเขา มันบ่งบอกได้ว่าเป็นพวกเดียวกันกับเราหรือเปล่า คุณจะเลือกคนได้ และคนที่ไม่ใช่คุณก็จะไม่ได้แบบไปให้ความสำคัญ และคุณจะมุ่งไปที่เป้าหมายของคุณที่ชัดเจน อืมนะคะ ฝากไว้ เออ การที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะ แน่นอนตัวเราเท่านั้น แต่คู่ชีวิตถ้ามีแล้วต้องส่งเสริมแล้วก็ทำให้ตัวของกันและกันประสบผลสำเร็จไปด้วย